เมนูเด้งๆกรอบๆนะครับ ใครได้กินแล้วจะติดใจนะครับ เมนูนี้ เมนูเต้าหู้ทรงเครื่องครับ ใครทานแล้วติดใจแน่นอน คิดเมนูไหนไม่ออกก็แนะนำเลยครับ เมนูนี้ครับ เริ่มกันเลยครับ ตั้งน้ำมันนะครับ แล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไป คนๆๆให้แป้งทอดกรอบเนี่ยละลายให้ทั่วน้ำมันเลยนะครับ ใส่เต้าหู้ไข่ลงไปเลย ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนเลยครับ คราวนี้ไปผัดกันได้เลยครับ เริ่มตั้งกระทะใหม่อีกทีนึงใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับนะครับ ได้ที่แล้วก็ใส่หมูสับลงไปเลยครับ แครอทหั่นเต๋าเล็กลงไปผัดต่อครับ ตามด้วยข้าวโพดอ่อน น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยครับ ซอสเห็ดหอมครับ ตามด้วยซอสหอยนางรมครับ น้ำตาลทรายลงไปสักเล็กน้อยครับ แล้วก็ผงปรุงรสครับ พริกไทยหยอกลงไปอีกครับ เชฟก็จะใส่ด้วยกุ้งลงไปเลยครับ แป้งข้าวโพดนะครับ มาละลายน้ำเล็กน้อยนะครับ โรยด้วยต้นหอมซอยลงไปครับ แล้วก็นำไปราดลงบนเต้าหู้ไข่ที่เราทอดไว้ตอนแรกนั่นแหละครับ ลงให้ทั่วเลยครับ ไม่ควรพลาดทีเดียวครับ เมนู